สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงครับผม
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้นั่งอยู่กับน้องชายสุดหล่อนะครับ น้องชายสุดหล่อน้องแคมป์คำเตยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับแคมป์เตยครับรอสู่ไอเดนมาได้ดอก
ครับ <laughs> โอ้ยเนาะมันจักสิว่าจังไดแบบว่า มีอัน FC มีพี่น้อง
อืม
แฟนเพลง
ครับ
หลายๆหลายๆท่านในบางเทื่อเพิ่นก็เห็นหมู่เฮาร้องเพลงคู่กันเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าเห็นอ้ายลงคลิปลงนั่นลงนี่เพิ่นก็ว่า อยากให้ พี่เด่นร้องเพลงคู่กับน้องแคมป์เพิ่นว่าแต่ว่าก็ได้ร้องสู่อาทิตย์เนาะ
เอา แม่นครับเขามันข้อพิเศษครับ
ทุกอาทิตย์ <laughs> ข้อพิเศษข้อนี้
ข้อพิเศษ
ก็เลย สิมาถามน้องแคมป์นี่ล่ะว่า
ครับ
อ้ายนี่ก็คือแบบว่าในการร้องเพลงนี่ ชื่นชมน้องแคมป์ว่าน้องเป็นคนที่มีพัฒนาการอย่างเร็วแล้วก็ เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมาก โดยเฉพาะเพลงสตริงเพลงลูกกรุง
ครับ
เพลงหยังสิคือสไตล์ของเพิ่นเนี่ยออกมาแบบว่า ร้องแบบมืออาชีพเลยก็เลยถามว่า น้องแคมเคยร้องเพลงแบบสไตล์นี่อยู่ไสมาก่อนจังซี่นะก่อนสิมา
อ๋อ
อยู่แสงทองฟินแลนด์เฮานี่
ผมไม่ได้ร้องเพลงนี่ใส่เดียว
แม่นบ่
ผมแบบว่า ร้องเพลงอยู่แต่ว่าผม ไม่ได้ร้องแบบจริงจังร้องเล่นกับเพื่อนไปโรงเรียนไปนั่งเล่นร้องเล่นซื่อๆนะครับ
โอ้ ป๊า ด เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์แฮงพี่น้องเป็นเรื่องที่แบบน้องมีพรสวรรค์แฮงเด้
ครับ
คันว่าจังซั่นนี่ถือว่าน้องแคมนี่มีพรสวรรค์หลายแล้วก็ มีทั้งพรสวรรค์มีทั้งพรแสวง
ครับ
นะครับผม ในการร้องเพลงเนี่ย
อัน ผมนั่น บ่เคยฝึกร้องเพลงนะครับแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของคือร้องเพลงได้เหมือนแบบไปฟังผู้นั้นผู้นี้มาแล้วมันคิดว่าเออ
อืม <laughs> โอ
มัน้เฮ็ดได้นี่หว่าลองเฮ็ดเบิ่งก็เฮ็ดได้ก็บ่ได้นึกว่ามันสิดีอิหยังนี่ผมก็มาร้องธรรมดา
โอ้ ไปอยู่ไสมาแต่กี้โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ มี
เออ
เพชรเม็ดงาม มีช้างเผือกในป่าใหญ่พี่น้องครับนี่ล่ะคือแบบว่าคนเฮานี่
มันบ่ปานนั้นดอกครับ
พรสวรรค์บวกพรแสวงหรือว่าผู้ลางคนอาจจะมีพรสวรรค์แต่ว่าบ่แสวงก็บ่ได้
ครับ
แต่ว่าน้องนี่มาพร้อมเลยแล้วก็ พี่น้อง FC แฮงสนับสนุนแฮงแบบว่า แฮงชื่นชมจังซี่นะครับพี่น้องผม
ครับขอบคุณพี่น้อง FC ผ่านช่องไอเดนน้ำนะครับที่
ครับผม
สนับสนุนมานะครับ
ครับ
กับ จักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง
<laughs> โอ
กั้บ
ย
ส่วนหลายสิเป็นครูพักลักจำครับ
อ่า
แบบรุ่นอ้ายร้องไอเด่นร้องสิผมก็สิมายืนอยู่จั่งซี้โลดคันเบิ่ง้
โอ เบิ่งแม่นบ่
เก็บรายละเอียดว่าเออจั่งซี้เราก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งลองไปเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าบ่ได้เป็นสอนถ้าเป็นคนสอนอาจารย์สอนสิเป็นเรื่องกลอนลำมากกว่านี่ว่าหม้องนี้เราต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งซั้นมากกว่า
อืม อ่า อืม โอ้
แต่ว่าในการร้องเพลงผมบ่เคยเรียนร้องเพลงนะครับผมก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด
อืม <laughs> ตอนแรกอ้ายสงสัยบ่ฮึ น้องแคมนี่เคยร้องเพลงอยู่ผับบ่เคยร้องเพลงอยู่ร้านบ่แบบว่าเคยอยู่วงดนตรีวงไหนมาก่อนบ่อ้ายสงสัยเดะ
บ่เคยอยู่วงครับบ่เคยอยู่วง
ครับก็เลยสงสัยก็เลยอ้ายก็เลยถามนี่ล่ะว่าเอ๊ะ แบบว่า ร้องได้ ทั้งสำเนียงทั้งแบบว่า ภาษาที่ร้องออกมาน่ะ ถือว่า เกินคำว่ามืออาชีพเลยครับผมสิบอกเลยนะครับนั่นอีหลีนั่น <laughs> นะครับคนเฮาในเมื่อมีโอกาสแล้วจังซี่นะครับน้องมีโอกาสได้มาโชว์ผลงานได้มาฉายแววจังซี่โอ้ยผมเองก็ภูมิใจจริงๆน้องๆก็เสียงดีร้องเพลงดีเบิดทุกคนนั่นล่ะอยู่นี่นิสัยดีพร้อมที่สำคัญนะครับน้องๆน่ารักแฮงนะครับโดยเฉพาะบวกกับผมนี่แหละผมก็เป็นคนที่
วีเด่นเขาง่ายครับเขากันง่าย
เฟ้น ครับ
friendly เว้ากันสบายสบาย
<laughs> แม่นแล้ว
ไปจั่งใดก็เว้ากันสำบายดีมันบ่ได้เครียดหยังนะครับแบบเวลาเราคุยงานหยังแบ่งเนื้อท่อนกันมันก็ง่ายจั่งซี้มันก็รู้สึกดีนะครับเวลาเราทำงานนำกัน
ครับ แม่นแม่น ครับ <laughs> แม่นแม่นเห็นกันแบบว่ากับน้องๆนี่บ่กี่เทื่อแต่ว่าสามารถแบบว่าคุยงานแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้โดยที่แบบว่าผมก็พยายามบ่ให้น้องๆเกร็งว่าเออ
ครับ ครับ
เราเป็นรุ่นอ้ายเด้อหรือว่าเราแบบว่าจั่งซี้
ครับ
บ่ให้เกรงใจจั่งซี้นะผมก็พยายามเข้าไป
ที่แรกก็เก่งๆอยู่พี่น้องแต่ว่าแบบพอได้รู้ว่าเออเพิ่นก็เว้าง่ายแบบ friendly เว้าเข้ากันง่ายสิเออรู้สึกดีครับพี่น้องเพิ่น
ครับ <laughs> ครับ ครับ
บ่คิดว่าไอ้เด่นมันสิเป็นคนง่ายๆปานนี้นะ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาสไตล์มาคอเสกโลโซคือกัน
มามักคือกันอีกนะ
มามักคือกันอีกบาดนี้น้องแคมเล่นกีตาร์ผมร้องนะครับ
ครับ
แล้วก็แบบว่ามันคอเดียวกัน
แม่นอารมณ์มันเข้ากันได้นะครับมันไปนำกัน
บาดนี้ก็ยิ่ง แม่นแม่นครับคือที่ผ่านมานั่นเว้าซื่อๆว่าเวทีคอนเสิร์ตของแสงทองฟินแลนด์นี่เป็นอิหยังที่ครบเครื่อง
ครับแม่น
ที่บ่แม่นตั้งแต่หมอลำคือมีเทิงเพลงสตริงมีเทิงเพลงเพื่อชีวิตลูกทุ่งลูกกรุงคือมันมีหลายสไตล์พี่น้องครับ
แม่นครับ
บางเทื่ออ้ายเคยเป็นหมอลำมาก่อนอ้ายเคยยืนบนเวทีมาเวทีลำซิ่งนี่พอเราไปลำเพลงเราไปร้องเพลงสตริงปั๊บหรือเราไปออกเพลงลูกกรุงปั๊บนี่เราสิถูกตำหนิเดะ
ครับ แม่นบ่ครับ
ว่าแบบบ่แม่นแล้วคือแบบเวทีหมอลำเจ้าต้องลำอย่างเดียวเจ้าต้องแบบว่าสิไปร้องเพลงสตริงหรือว่าร้องนั้นร้องนี้นี่อ้ายจะถูกตำหนิมาตลอดอ้ายก็เก็บอัดอั้นตันใจมาโดนเพราะว่าอ้ายก็เป็นคนที่มักร้องเพลง
แม่นครับผมก็ว่าอยู่
อ้ายก็เป็นวัยรุ่นยุค90มาก่อนคือแบบว่ามักร้องเพลงสตริงหรือว่าฟังศิลปินเพลงสตริงดังๆมาก่อนคือกันร้องมาก่อนคือกันแต่พอเฮานำไปร้องบนเวทีบางเทื่อเฮาถูกด่าเดะ
ครับ ครับ แม่นเหมือนอารมณ์มันเปลี่ยนจั่งมันบ่ค่อยเข้ากันนะพี่น้องแต่ว่าผมก็รู้สึกอยู่เดะว่าเอ้ยเวทีนี้มันเป็นแบบมันเป็นคอนเสิร์ตแล้วมันได้ทุกแนวทุก
แม่น แม่น
มันง่ายเนาะครับแล้วก็มันคนเข้าได้ถึงได้ง่ายนำนะพี่น้อง
แม่น แล้วก็อีกสำคัญคือ
ครับ
FC บ้านนี้มีทุกเพศทุกวัย
แม่นครับ
แล้วก็มีทุกภาค
ใช่มีทุกหลายประเทศด้วยไม่ใช่แค่ภาคไทยนะครับหลายต่างประเทศเยอะเลยครับพี่น้อง
อา เออครับ ครับ ก็เลยให้เฮ็ดให้พวกเรานี่
ครับ
สามารถที่จะป้อนความบันเทิงป้อนความบันเทิงป้อนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรามีในตัวเราน่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ออกมาให้แฟนๆเบิ่งได้บ่แม่นว่าเราสิมาลำอย่างเดียว
อืม
มีเพลงมีหยังอย่างเดียวก็เลยกลายเป็นว่าโอเคในเมื่อ คอนเซปต์ทุกอย่างตรงกัน
ครับ
อ้ายมาเฮ็ดงานอยู่นี่กับน้องๆนี่อ้ายมีความสุขบัดนี้
ครับ
กลายเป็นว่ามีความสุขบ่ได้ซีเรียสเรื่อง
แม่นพี่น้อง คือเพลงเราบ่ได้ซีเรียสนะมันได้หลายสไตล์
อืม แม่น ครับ
คือเราบ่ได้นำเสนอแค่ให้พี่น้องทางภาคอีสานเบิ่ง
แม่นแม่น
มันได้หลายภาคแล้วก็ต่างประเทศที่เราเฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่งอะนะครับผม
ครับ ใช้คำ
ก็ว่าแม่นมันรู้สึกดีเดะเนาะครับเนาะมันรู้สึกดีจริงๆเป็นแม่นครับผมก็ว่าเป็นคอนเสิร์ตเลยของเรา
อา ใช้คำว่าคอนเสิร์ตได้เต็มปากเลยอา ครับมีโชว์
คอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง
อืม
มีหมอลำหลายแบบ
หลายแบบ
หลายแบบครับสุดยอด
มีโชว์ต่างๆที่บ่ซ้ำกัน
จากที่ผมแบบแต่เด็กน้อยไปเบิ่งหมอลำมาหม้องหั้นหม้องนี้
แต่ละสัปดาห์ครับ อืม
บ่เคยเห็นหม้องใดเอาเพลงมาร้องแบบของเรา
<laughs> แม่นแม่น
แล้วก็ ไปหม้องหั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นหมอลำจ๋าเดะแต่ว่าถ้ามาลองมาฟังเราเบิ่งอีหลีแล้วมันสิได้หลายอารมณ์เด้อพี่น้องผมรู้สึกว่ามันเป็น
แม่นแม่น แม่นครับ
บางเทื่อที่เป็นช่วงที่เราต้องอินกับอารมณ์นั้นมันก็อินอีหลีหั้นนะ
ก็เลย อา แม่นแม่นครับแล้วบาดนี้ คือจั่งคือจั่งอ้ายนี่ ผ่านจุดที่ว่า
ครับ
คือบางคนก็ว่าเอ้า เด่นชัย ก็อ้ายที่จริงอ้ายบ่ได้คิดแบบนั้นแต่ว่าก็มีเสียงมีคนมาเว้าเข้าหูกันอ้ายว่า
ครับ
เอ๊ะเด่นชัยแบบก็เคยเป็นฮอดหัวหน้าวงเคยตั้งวงเคยแบบว่ามีชื่อเสียงมาก่อนเป็นหยังคือต้อง ไปเป็นลูกวง
อืม
อ้ายบ่ได้ถือว่าเป็นลูกวง
แม่น
นี่ถือว่า มาเอาความสุขคักๆเดะนี่
แม่นครับมาร่วมงานกันนะครับแม่นพี่น้อง
ถือว่ามาเอาความสุขมัน มาร้องมื้อละ4-5เพลง
อืม
ก็มีความสุขนั่นนะคือมันจั่งใด
แม่น
FC บ้านเราเพิ่นก็สนับสนุนนำเพิ่นก็น่ารักนำก็เลยแบบว่า เราเฮ็ดงานอยู่ไสหรือว่าเราอยู่จุดใดแบบว่า
ครับ
มันมีความสุขเราก็เฮ็ดอยู่หั้นล่ะมันบ่มีอิหยังแบบว่า
ครับ ถ้าบ่มีความสุข <laughs> มันก็สิบ่เฮ็ดดอกครับ
<laughs> แม่น แต่ว่าบัดนี้พี่น้องผู้ลางคนพี่น้องเพิ่นก็ถามมาเดะ
บ่ได้
เด่นชัยรับงานบ่แบบรับเบิดคืนจั่งซี้นะ
อืม
ก็บอกพี่น้องตามตรงว่าผมบ่ไหวอีหลีก็ปฏิเสธพี่น้องไปว่าบ่ไหวคือมาเฮ็ดอยู่นี่
ครับ มันบ่คือแต่ก่อนเนาะครับ
แม่นคือมาร้องเพลงอยู่นี่มารำอยู่นี่คือแบบมาเอาความสุขมาเอาผ่อนคลาย มาเอาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็นภาพ ที่มันเป็นภาพที่ว่าเจ้าของแบบ บ่ได้เคยได้ชิลเฮ็ดงานชิลแบบนี้มาก่อนจั่งซี้นะ
แม่นครับเหมือนแต่กี้มันเครียดบ่ครับอ้าย
แม่นเครียดเดะรับผิดชอบบนเวทีบางเทื่อ 4 5 6ชั่วโมง7ชั่วโมง8ชั่วโมง
อ๋อ มันเป็นของเราคนเดียวเนาะเพราะว่าเราเป็นศิลปินอย่างงี้บ่พี่
แม่น ขึ้นเวทีรับเชิญจั่งซี้บางเทื่อ2ชั่วโมงจั่งซี้มันเป็นสิ่งที่แบบว่าโอ๊ยมื้อนั้นอ้ายก็เว้านั่งเว้าเรื่องนี้กับไอ้ไหมไทย
อืม
นั่งเว้าเรื่องนี้กับไอ้ไหมไอ้ไหมเลาว่า เอ้า ก็สิไปเอาอิหยังหลายล่ะกับคนอิ่มเลาว่า
<laughs>
คนอิ่มมันสิอยากซั้นบ่เลาว่าเอามาป้อนใส่ปากให้มันก็บ่กินคันคนอิ่มเลาว่า
อืม
อ้ายเข้าใจเลยเด่นชัยที่บ่อยากกลับไปลำซิ่งคือเก่านี่เป็นหยังเพราะว่าเด่นอิ่มเลาว่าเลาก็เว้ากับอ้ายเนาะถ้าคนหิวน่ะมันอยากเลาว่ามันอยากเบิดนั่นอยากเฮ็ดเบิดอยากกินเบิดคันมันหิวแม่นบ่เลาว่า
ครับ
คันอิ่มแล้วเอาหยังมาให้ก็บ่กินเลาว่ามันเป็นสถานการณ์เดียวกับ
โอ้ยไหมเพิ่นสุดยอดอีหลีครับ
แม่นเลาผ่านมาหลายเลา
ประสบการณ์เพิ่นหลาย
รู้จุดที่อ้ายมาเฮ็ด <laughs> อยู่ตรงนี้ว่าเออเลาเข้าใจเด่นว่าเป็นหยังเด่นคือแบบมีความสุขแล้วเอออยู่ตรงนี้ได้จั่งซี้นะมันก็
ครับ บางคนก็อาจจะรับบ่ได้นะครับอันนี้
ธรรมดา แม่นแม่น อาจสิไปมองถึงเรื่องค่าตนค่าโตเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าเรื่องอิหยังแต่ว่า
ถ้าผมว่าถ้าเราบ่ติดหม้องหั้นมันมีความสุขหลายๆเลยแหละครับอยู่นี่เราบ่ต้องไปอั่นคิดหยังหลายเลยนะ
แม่น บ่ติด แม่นๆโดยเฉพาะมาพ้อน้องๆทีมงานจั่งซี้เฮ็ดงานสำบายใจ
ครับ ทีมงานเราสำบายใจดีครับ
อืม ครับ
หัวหน้าก็ดีแล้วถ้าพอมีหัวหน้าดีผมรู้สึกว่ามันราบรื่นนะครับพี่
อา แม่นๆๆเราเฮ็ดงานตรงนี้จั่งว่า มันเป็นเขาสิเอิ้นว่าหยังเป็นเทิงโอกาส
ครับ
เป็นเทิง สิ่งที่ มันบ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเนาะเว้าง่ายๆว่าสิอันนี้คือจั่งแคมป์นี่มาอยู่จุดนี้ปึ๊บ
ครับแม่นครับ ครับ
กลายเป็นว่า FC ให้การต้อนรับ เราได้รับคำชมเราได้รับแรงผลักดันจาก FC หรือว่าจากพี่น้องต่างๆแคมป์ก็จะไปได้อีกไกลเลยล่ะอนาคตในการเป็นนักร้องในการเป็นศิลปินนี่ไปได้อีกไกลแรง โดยเฉพาะบวกกับนิสัยน้องบวกกับนิสัยใจคอจั่งซี้โอ้ถือว่าผมมองบ่คิดว่ามองบ่พลาดนะพี่น้องครับ จะได้ก็ฝากนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาคุยกันจั่งว่ามาเปิดใจถามน้องนี่แหละว่า
ครับ
ร้องเพลงดีขนาดนี้นี่
<laughs>
ทั้งสำเนียงทั้งอิหยังทุกอย่างนี่เอ๊ะเคยร้องเพลงอยู่ไสมาก่อนอิหยังซี้นะก็เลยมาถาม
คันแม่นแต่ตรงๆแล้วก็ร้องเล่นนี่แหละพี่น้องบ่เคยได้มาร้อง
<chuckles>
คือเวทีจั่งซี้ผมบ่เคยได้มีโอกาสมาร้องเลยนะครับ
ครับ อา โอ๊ยเป็นอิหยังที่น่าทึ่งแรงครับพี่น้องครับ
<laughs> คือมื้อนั้นผมคุยกับพ่อใหญ่อาจารย์สมุนไพรพ่อใหญ่
อา อา
พาไปเฮ็ดเพลงนำไอ้แพรวแหน่นะให้ไปลงช่องเพิ่นสิดังอยู่ดอกนี่ว่าซั้นเพลงผมแต่งไว้อยากเอาลงช่องเพิ่น
<chuckles> เออ อือๆๆอาๆ โอ้
เพิ่นก็โทรมาไอ้แพรวเพิ่นก็ว่าโอเคได้ขี่รถมา
อา
มาฮอด ก็เลยร้องให้เพิ่นฟังให้หัวหน้าฟัง
อืมๆ
เพิ่นก็เลยว่าอ๋อก็ดีอยู่ ถ้าซั้นเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าถ้าเราจะทำเพลงจริงๆอ่ะเราต้องมีฐานแฟนคลับเพิ่นบอกผมว่าจั่งซี้
อาแม่นแม่นแล้ว
ถ้าแบบเอาลงไปปึ๊บบางทีเอ้าบางทีเป็นผู้ใดอยู่ซื่อเอาลงมาช่องแพรวพราวจั่งซี้นะเพิ่นว่า
<chuckles> แม่นแม่นๆ
เพิ่นก็เลยเอาวันนั้นมาลองมาไลฟ์สดร้องให้พี่น้องฟังก่อนเบิ่งก่อนนั่นนะครับ
อา <chuckles>
ก็ได้มาไลฟ์นำเพิ่นเลยตั้งแต่รอบ 20ผมก็อ๋อปรับตัวบ่ทันนี่แป๊บเดียวเดะครับผมก็รู้สึกว่าแป๊บเดียว
อา ดีแรง
ผมก็ ที่แรกมันก็จักสิเฮ็ดตัวจั่งใด <laughs> ก็มีพี่ๆเพิ่นแนะนำอยู่พอพี่เด่นมา
<chuckles>
เพิ่นก็แนะนำเข้ามาอีกในหลายๆอย่างนะครับพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดตัวได้ง่ายขึ้นไม่มีคนที่เรามีประสบการณ์ที่เขาเจ้าอยู่มาก่อนได้แนะนำผมก็รู้สึกดีครับอยู่ง่ายขึ้นนั่นนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ อา ครับผม เพราะว่าน้องก็เป็นคนที่มีความสามารถหลายเล่นดนตรีก็ได้ร้องเพลงก็ได้รำก็ได้แต่งเพลงก็ยังได้อีกนะครับเนาะหายากครับ
อันนี้ไอเด่นเป็นไอดอลครับ <laughs> อันเรื่องแต่งเพลงนี้ต้องยก๊ให้ไอเด่นคือกัน
<laughs> โอ ย ก็ประมาณว่าแบบเดียวกันเนาะเราก็ทางคล้ายๆกันเดะ
สุดยอดครับ แม่น
มีทางคล้ายๆกันคือเป็นคนที่มักในเสียงเพลงแรง
แม่นครับ
หัดแต่งเพลงหัดเล่นกีตาร์ถ้าพี่น้องผู้ติดตามผมมาอาจจะแนมเห็นว่าผมนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงแล้วก็แต่งเพลงไปนำ นั่นคือจุดเริ่มต้น ถ้าแบบว่าคนบางเทื่อเราแต่งเพลงได้นี่มันต้องเล่นดนตรีเป็นนำ
แม่นครับ
มันจั่งรู้จั่งซี้
ผมรู้สึกว่าถ้าเวลาผมแต่งเพลงผมสินั่งแล้วก็เว้าออกมาเขียนสิบ่ได้เลยครับผมต้องอยู่กับกีตาร์ผมจั่งสิออกมาเป็นเพลงได้
อา แม่น
มันจั่งสิ
แม่นๆ
เอาคอร์ดลงลงลงตามล็อกตามล็อก แต่ว่ามันก็สิคนมันบ่คือกันนะครับ
อา
คือจั่ง
แม่น
อาจารย์ผมพ่อใหญ่ผมจั่งซี้เพิ่นก็เขียนเดะ
ๆอา อา
จั่งเอามาใส่คอร์ดใส่หยังแต่ว่าผมเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้
แม่นๆ
มันสิมาตาม feel
<laughs> ตามฟีลทางของไผของมันเนาะเอ้าก็จั่งซั้นล่ะพี่น้องครับก็ฝากพี่น้องนำแหน่นะครับก็ขออวยพรให้น้องน่ะ
<laughs> ตาม feel ตามอารมณ์ ครับ ครับขอบคุณหลายๆ
มีชื่อเสียงโด่งดังให้มีอนาคตอย่างยาวไกลพี่น้องก็คอยสนับสนุนน้องแคมป์เด้อพี่น้องเด้อนะครับจั่งใดก็ฝากพี่น้องนำแหน่ฝากเด่นชัย วงศ์สามารถนำแหน่ฝากศิลปินของแสงทองฟินแลนด์นำเบิดสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ